ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
เอาไป
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับ โรงเรียน POCKY IDOL
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือแบบคนเยอะมากๆคือแบบคนที่แบบเยอะจนถึงขั้นแบบผมพูดอะไรไม่ออกบนเวทีนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมตายไมค์
ได้ข่าวว่าแบบเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไปแล้ว
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ระเบิดหมดเลย
เอาว่านะคะลูก
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆก็อิ่มมากนะครับ พอได้มาร่วมงานงานนี้ครับ
ใช่เพราะว่ากินฉ่ำเลย
มีทั้งมีทั้งป๊อกกี้นะฮะ แล้วก็มีไอติมนะฮะไอติมกุลิโกะนะฮะ
ใช่ใช่ครับอิ่มเลยบอกเลยครับ
อ่ะพี่ลูก
ครับผมก็ผมก็คนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นงานเปิดที่แบบว่านานๆทีที่เราจะได้มาสักทีหนึ่งแล้วก็ดีมากที่ทุกคนมารอกันครับผม
อ่ะพี่ลูก
ครับก็สนุกดีครับงานนี้เออเฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมครับ
ดีครับดีดี
อร่อยครับป๊อกกี้อร่อยมาก
เฮฮาปาร์ตี้
เฮฮาปาร์ตี้
สุดๆ
ครับ
เอออ่ะเซิร์ฟค่ะลูก
ตื่นเต้นมากๆเลยครับรู้สึกว่ายินดีที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยมีคนเยอะมาก
อ่า
ครับก็ผมก็ดีใจมากครับ เพราะว่าคนเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็เมื่อกี้กินป๊อกกี้แล้วก็อร่อยทุกรสเลยครับชอบมากมีความสุขมากครับ
เหมือนแก๊งนี้จะเน้นเรื่องของกิน
อ่ะโชกุน
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบทุกคนมากันเยอะเลยครับเอาจริงๆผมก็อ่ะก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้นตื่นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยคือตอนนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนอ่าโปรเกรสที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนแล้วบึ้มออกมาเลยใช่
เราสลับกันเนาะพี่
สลับกัน
แต่ที่สำคัญคือ
คืออะไรครับมา
ป๊อกกี้อร่อยมากครับ
เออ
ผู้บริหารได้ยินไหมครับ
ชอบความขายของ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ แล้วก็ ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจตื่นเต้นใช่
เต้นเหมือนทุกคนเลยครับ แต่ว่าคนเยอะมากแล้ววันนี้แล้วก็สนุกได้มาดูเฟลีได้ดูได้มาดูจัสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในนี้เขามีรุ่นพี่นะจ๊ะ
ครับผม
เขามีรุ่นพี่เคยผ่านการแข่งขันเป็นคน
อ๋อไม่ใช่
ใครใครนะซี
ใคร ซีเอซีซีซีแข่ง Project Alpha มานะเว้ย
อ๋อ
เต้นนี่เต้นได้ไม่ใช่ลองดู
Shake it off
Shake it off
Shake it off Shake it off
ครับไปกันต่อ
เราเรา
อ๋อผมใช่ครับผมก็ในฐานะที่เคยประกวดมานะครับ Project Alpha ของ GMMTV นั่นเองก็รู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าประกวดมันก็แบบแอบรู้สึกแบบว่าบรรยากาศที่เราแบบซ้อมเต้นกับเพื่อน เตรียมโชว์เรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรครับ ก็เลยแบบว่าเลยอยากให้แบบน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยก็แบบสมัครกันเข้ามาแล้วก็ขอให้เตรียมความมั่นใจเข้ามาเชื่อว่าอันนี้เขาเน้นความแบบว่าความมั่นใจในตัวเอง เรามีศักยภาพเราต้องมั่นใจตัวเองแล้วก็พร้อมพร้อมโชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็เชื่อว่า charisma ตัวเองก็จะออกมาเองครับผม
ครับผมขอแค่ต้องมั่นใจ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ยเคยไหมที่แบบเห็นการประกวดแล้ว
แอลมอนมีแอลมอนใครประกวดไม่ได้คุยไว้
อ๋อใช่ครับ
ฟัง
บอกไว้
แป๊บนึงนะ
บอกไว้เนาะ
แล้วตัวเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้จริง
มีมีมี
อันนี้
ที่เราพูดไว้ก่อน
ใช่
จะบอกว่าเรื่องที่ผมจะเล่าอะเป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆครับมา
จริงว่า
ใช่
เจ๊แกอยากให้ใหญ่ก่อน
ผมอ่ะเคยประกวดเด็กสุขภาพดีประจำปีครับ
นั่นไงไม่ธรรมดา
ยอด
ได้ได้รางวัล
ได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งครับ ตอนตอนนั้นเขาจำกัดว่าเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด เดือนนะครับ
อันนี้
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง ๆ จริง
แปดเดือน
ว่าจำได้หรอ
ๆ ไม่มีถ้วยรางวัลตั้งไว้ที่บ้านนะครับ
สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
สนใจว่าประกวดอะไรไหมอ่ะ
มีมีใครเคยผ่าน
แบบ
สนใจประกวด จี เอ็ม เอ็ม POCKY IDOL ครับ
เฮ้ย
นี่สมัครเลย
Idol ครับ
จะแข่งเลยเหรอ
ใช่
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าเราสามารถสมัครซ้ำได้ไหม
อ่าใช่ใช่
ที่แนะนำตัวก่อน ถ้าเราจะประกวดเราแนะนำตัวก่อนว่าเราจะแนะนำตัวว่ายังไง
เดี๋ยวผมเอาแบบที่ไม่ผ่านก่อนเอาเอา
มั่นใจมาก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบตัวเองตัวเองตัวเอง สวัสดีครับผมโปเกครับก็ความสามารถอ้าว
อ่ะมาแล้ว
เงียบเลย
เอ้ามีฟังอยู่อ่ะ
อันนี้บอกบอก keyword keyword ความน่าสนใจของตัวเอง
ครับ
อ๋อความน่าสนใจของผมก็คือแบบเป็นคน friendly เฮฮาครับสนุกสนาน
อ่า
อ่า
แค่นั้นจบ
แค่นั้นจบครับ แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนเหมือนป๊อกกี้เลยครับ
อ่านี่ไงเขามั่นใจตัวเอง charisma เขาเลยออกมาอ่า
อ่ะแอตตันล่ะครับถ้าเราประกวดล่ะ
โอ้
อยากประกวดอะไร
ต้อง English please say in in English please yeah English
เออประกวดพูดภาษาอังกฤษกัน
ได้มีความมั่นใจในความตัวตัวเองไง
มีหรือเปล่ามันมี
มีจริงๆมีจริงๆนี่ตอนประกวดเขาให้พูดสามภาษา ตอนอัลฟาจริงๆจีนอังกฤษไทย
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ แล้วมึงพูดภาษาไหนได้บ้าง
ให้เอาต้าพูดไอ้
เกี่ยวกัน
ไปเร็วไปเร็ว
มีสามภาษาไทยอังกฤษจีน
อ่าแต่เราพูดอังกฤษเลยไป
สวัสดีครับผมชื่ออัสตันลติพัฒน์ครับ Hi my name is Aston Ratipat จีนพูดยังไงนะ
อ่านี่ค่ะราชหา
大家好
ราชหา
大家好
大家好
大家好我是阿斯顿
อ่า
อ่ะแล้วของฝั่งนู้นประกวด
วันนู้นมีมีไหมครับ
มีไหมมีไหม
ผมเคยประกวด
แต่ว่าประกวดอะไร
เด็กๆเอ่อมันเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎหรือเปล่าว่าภาษา
โอ้โห
ประกวดวิชาการ
โอ้โห
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมผมไม่ได้ชนะนะเพราะผมผมผมตกรอบครั้งเลือกรอบแรก
รับพี่เซิร์ฟมาพี่
ประกวดวันศุกร์วันคู่ตอนเด็ก
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
ก็ประกวดวันศุกร์วันคู่ตอนเด็กนะวาดรูปวาดรูปมา
อ่าได้ได้ไหมพี่อ่ะเหลือคนเดียวแล้วคุณ
อ่ะเคยประกวดเลย
ประกวดอะไรครับ
เคยประกวดแข่งต่อจิ๊กซอว์
เฮ้ย
ประกวดที่ไหน
สุดยอด
หน้าตา
สุดยอดมาก
ทำไมดูแบบฉลาดที่สุดเลย
ต่อจิ๊กซอว์อะไร
ก็จิ๊กซอว์เด็กๆอ่ะ
จิ๊กซอว์คำว่ารักอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรต่อกันเดี๋ยวครับไป
แต่ทั้งมวลกับพี่ตาปิ๊บจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อะไรครับ
เปิดแป๊บเดียวจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องฝากตัวกับรุ่นพี่
เตรียมตัวรับน้องยังไง
ผมตัวรับน้องยังไง
น้อง
โปรเกรสมีน้อง
ก็เรายังไม่ได้รับน้องแอลม่อนโปรเกรสเลยนะ
ใช่เออ
แต่วันนี้ก็รุ่นน้องเรา
เพิ่งเข้ามา
รับน้องเลย
ผมกับมันก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
เฮ้ย
อากินก็ได้ลูกตัวแทนหน่อยฝากถึงน้องๆที่อยากมาประกวด
ได้ครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่จะมาประกวด GMMTVPOCKYIDOL นะครับก็ใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพที่ดีมีความสามารถ แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาเลยนะครับ พวกเราอยากให้คนที่มีความมั่นใจตัวเองมีศักยภาพ แล้วก็มี charisma ที่แบบว่าที่มันโดดเด่นเนี่ยสมัครเข้ามาเลยครับพวกเราอยากได้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้อง
ใช่ครับ
อ่ะก็แค่แบบบอกว่าแบบยังไงอะแบบแค่ลงมือทำ
ใช่
แค่เราแค่ลองลองดูว่าแบบตัวเองแบบจะชอบไหมหรืออะไรไหมคือบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเราเข้า จี เอ็ม ที วี มาเราก็อาจจะชอบก็ได้
อ่า
เช่น
เหมือนกัน
อย่างอย่างเช่นแบบผมกับม่อนตอนแรกไม่ชอบเต้น
ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้ชอบชอบเต้นแล้วผมผมแบบ
โอ้
รู้สึกว่าแบบการเต้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบพัฒนามากขึ้น
ตอนแรกนี่ก็ไม่ชอบเต้นเหมือนกัน
แล้วตอนนี้อะครับ
ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมเออไม่ใช่
สองคนนี้เต้นเก่งมากเลยนะ
อ่ะลองอ่ะลองดูลองดูมา
Take it take it off
Take it take it off
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันพังพี่
อ๋อโอเค
อันนี้ถามถึง part งานของแต่ละคู่บ้าง
อ่าครับ
อ่า
อันเริ่มจากว่าลูก
ผมว่า part งาน
งานของเราฝากงานฝากงานฝากงาน
เดี๋ยวจะมี
จะได้รอติดตาม
เดี๋ยวจะมีผลงานอะไรบ้างคู่เราอ่ะ
ก็มีซีรีส์นะครับเรื่องมูเตเลิฟตอนเก้าวัดประหลาดนะครับ
ครับ
ก็ถ่ายจบไปแล้วฝากด้วยนะครับว่ามันจะ on เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามดู
ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่อง Head to Head นะครับ เป็นซีรีส์ของพวกเราสี่คนครับซีคี
ครับผม
จาว่านะครับ
ครับผม
ก็ใกล้ๆจะถ่ายแล้วนะครับช่วงนี้
เปิดไปสองคิว
ถ่ายแล้ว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 ใช่ครับ
เป็นไงคะเห็นสี่คนอยู่รวมกันมัน
ใช่มันมันมันน่ารักไหมครับพี่อุ้ยตาแข็งแล้วครับเนี่ย
เขาเขาจบพยาบาลมา
อ๋อ
อยู่ก็ต้องแบบดูแลคีนนิดนึงเพราะว่าคีนดื้อมาก
ให้พูดใหม่ให้ดูแลใครอ่ะมาฝากผลงานเลยกันครับ ก็ผมซีคีนนะครับ ก็มีมูเตเลิฟเหมือนกันตอนหมอดูทักครับนะครับ
ใช่ใช่หมอดูทักครับ
แล้วก็มี Head to Head นะครับ
ผม
ไหนว่าว่าพวกมันไม่ถูกกัน
นี่เราเล่นเรื่องเดียวกันสองเรื่องเลยนะ
เออ
อืมใช่ใช่ครับ ครับผม
อย่างที่พี่บอกว่าที่เปิดไปแล้วอ่ะได้เริ่มถ่ายทำไปสองคิว
ไปสองคิวแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะสองคิว
เป็นสองคิวที่สนุกมาก
ครับสนุกครับ
เป็นเขาเรียกอะไร ได้เจอ culture shock ตรง culture shock
ยังไงยังไงจะจะว่ากลัวนะ
พูดได้ปะวะ เอาเป็นว่าไปผ่านนี้ไม่เอาเนี่ยครับผมตัดทิ้ง
หลังไมค์ต้องเล่า
หลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์ต้องเล่า
ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
คุณทั้งสี่คนเล่น
ครับ
ทำไมแฟนๆต้องแบบต้องรอติดตาม
ทำไมต้องดูอ่ะทำไมต้องดู
คือเป็นอย่างนี้คือแบบมันเป็นซีรีส์วายใช่ไหมแล้วแบบคือมันจะไม่ใช่เคแค่เคมีระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ใช่
แต่แบบทุกคนมันจะมีแบบเคมีความสัมพันธ์ต่อกันหมดเลยแบบมันเป็นเพื่อนกันทั้งแก๊ง
ใช่ ใช่ เหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะไรเคมีแบบแบบใหม่ๆหรือ
ใช่ครับ
ship เรือผีคู่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
อ่าเพราะว่าทุกคนมันมี moment กันหมดสี่คน
ครับ ครับผมใช่ครับผม
ก็คือเป็น mood น่ารัก
เป็น mood เอาจริงๆตอนเวิร์กช็อปก็คือตอนเวิร์กช็อปก็คือเหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนเลย
ใช่ใช่
จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่เชื่อต้องรอดูต้องรอชมนะครับ
ใช่ครับ
ได้ชม
ได้ชม
เร็ว
เร็วๆนี้ครับผมอ่า
ไม่น่าเร็วมากเท่าไหร่
เร็วๆนี้ตอนไหน
อ่าพัน
ครับผมครับผมครับผม
กำลังมากำลังมา
ใกล้แล้ว
Boy in Love
สวัสดีครับ ผมแอสตันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมโชกุนนะครับ
จากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love
เหมือนเหมือนเตรียมกันมา
อันนี้อันนี้
ไม่อันนี้ท่าประจำ
ตอนจำไม่ได้
นี่แม่งสุดยอดมาก
ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
ใช่
ยังไงบ้าง
รักรักรักเป็นหรือยัง
โอ้ย
เขารักกัน
ก็ก็ยังรักอยู่
เมื่อไหร่คุณแม่จะแบบปล่อยให้เราได้แบบวางคำนะคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มใจดี
เออก็ก็เริ่มเริ่มใจดีขึ้นแต่อาจจะมี conflict นิดนึง
ใช่
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
Boys in Love
ตอนตอนนี้ อี พี อะไรนะครับ
ตอนนี้ อี พี แปดครับ
เฮ้ย
เก้าแล้ว
เฮ้ย
เก้าแล้ว
เก้าแล้วขอโทษขอโทษ
เก้าแล้วดูท่า
เก้าเก้า
เก้าแล้วเก้าแล้ว
ครับใช่
อี พี อี พี
อีกสาม อี พี
อีกสาม อี พี ครับ
สาม อี พี ที่เหลือเป็นไงฮะ
ครับ
คู่เราหวานไหม
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปเลยเหรอ
หวานทุกวัน
ฮอปเลยเหรอฮอปยิ่งกว่าอีกเหรอ
ใช่
มันฮอปอยู่แล้วมันก็
ฮอปมากผมบอกเลย
ฮอปทำไงฮอปทำไง
ฮะ
ฮอปทำให้ดูหน่อย
อ๋อชอบการโปรโมทเพลงมากใช่ใช่
ใช่
เพลงอะไรยังไงลูก
เพลงเพลงเพลงชื่ออะไร
ชื่อฮอปฮอปฮอปครับ Stop Clock
ดูได้บนขอโทษดูได้บน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Records ครับบน YouTube
ครับผม
ก็ไปฮอปกันได้
ใช่ครับ
ครับแล้วซีรีส์ แอลม่อนโปรเกรสล่ะครับ
เออ
อาจจะมี
มีไหมครับ
มีไหมครับยังไงมีหรือยังมีวางหรือยัง
เฮ้ยทำไมผมต้องแบบกั้นใจขนาดนี้
รอติดตาม
อ่าไอมอนบอกแล้วกัน
คือมันบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
แต่อย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะอย่าใจเย็นบอกเยอะใจเย็นนะ
มีหรือไม่มีแต่
ค่อยๆค่อยๆ
ลองกระซิบลองกระซิบ
นิดนึงนิดนึง
ลองกระซิบพี่ด้านซ้ายก่อนมาพูดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เร็วๆนี้
รอติดตามเร็วๆนี้
ต้องบอกแบบว่าซีรีส์เราสองคนก็มีมีแล้วเอาเอาไม่แน่นอนไม่แน่นอนแล้วก็
ไม่แน่นอน
ยังไงก็ต้องติดตามทาง จี เอ็ม ที วี ครับ
ติดตามใช่
เร็วๆนี้จะไป fan meet กันแล้วนี่ใช่ไหม
fan fan day fan day fan day โอซาก้าครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
มอนตื่นเต้นมาก
ก็อยู่แล้ว
ให้มอนบอกความรู้สึกว่าแบบ
ตื่นเต้นมากเลยครับ กับคำตอบโปรเกรสเมื่อกี้ฮะไม่เป็นไร โอเค เราจะเตรียมตัวไป Fan Day Fan Day โอซาก้าก็โหเราซ้อมหนักมากซ้อมหลายอย่างมาก แต่ว่า
ใช่
ซ้อมตอนนี้ก็เป็นอยู่ใน part ของการซ้อมร้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเลือกเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามครับ เพราะว่า
แอมมาร้องส่วนโปรแกรมคุณเต้น
ใช่เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ safe อันนี้ safe
ร้องกันทั้งคู่สิ
อ่าใช่
ใช่เราจะโชว์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูเองนะครับ
เลือกเลือกเพลงอะไรไปโชว์
เรียกเอ้ยไม่บอก
โดน
ใช่เพราะว่า
ฮอปไหมมี
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอ้ย
มีฮอปไหมอันนี้น่าสนใจ
ฮอปฮอปเหรออันนี้เหรอไม่รู้ต้องไปดูที่โอซาก้าเอง
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอเจอพวกเราได้ดู
ไอแอมมอนฝากอะไรกัน
เดี๋ยวรอเจอพวกเราที่โอซาก้านะครับ
อ้าวแค่นี้เหรอไม่ได้บอกบอก
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟความสดใสน่ารัก
ถ่ายได้เลย
ฮะ
เอ้าบอกบอก
อ๋ออย่าลืมนะครับ อ่า GMMTV Fan Day ยี่สิบสอง in Osaka ครับ จะเจอพวกเราสองคนร้องเพลงอะไรก็จะต้องรอไปติดตามดูกันนะครับว่า
ครับผม
ที่โอซาก้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
เอาจริงนะเนี่ยเก่งผมเก่งมากเลยตอนนี้
รู้สึกเหนื่อย
ครับผม
อ่ะไปตรงกลางรถ
ครับผม
ถ่ายรูป
สุดท้ายฝากถึงฝากถึง POCKY IDOL
กล้องไหนดีครับกล้องไหนดีครับ
ฝากถึง POCKY
ได้ลูกผมไม่ได้
ไม่ต้องฝาก
นะคะ